สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่รายการสะดุดคนดังกับเล็กซี่ขยี้ดารา MAYA HOTNEWS ค่ะ
อยู่กับฝน MAYA HOTNEWS ค่ะ
มาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะรายการที่เราจะไปสะดุดคนดังนะ ที่อยู่ในแวดวงโซเชียลแวดวงวงการบันเทิงค่ะ
อืม ค่ะ
ซึ่งวันนี้สาวคนนี้ไม่ธรรมดาค่ะคุณผู้ชมค่ะเธอสวยเจิดจรัสมาก
ค่ะ อืม
ขึ้นเวทีนางงามกว่า 100เวทีแล้ว
อืม ค่ะ โว้ว
ได้มงกุฎเกือบ100อันแล้วคุณผู้ชม
โอ้โห
รวมไปถึงเธอนะเป็นนักธุรกิจสาวคนเก่งของเรานั่นเองค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะ คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะต้องบอกว่าอยู่ในวงการมายาวนานนะคะสำหรับวงการนางงามด้วยนะคะ ที่สำคัญมีมงการันตีแล้วตอนนี้ค่ะ เป็น CEO ด้วยคุณผู้ชมมาอัปเดตเรื่องราวของเธอกันดีกว่า ขอต้อนรับคุณน้ำฝนเพชรปวีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห สวยตลอด คือต้องบอกว่าเนี่ยพี่ฝนเนี่ยขออนุญาตเลยนะคะ
<chuckles>
ค่ะ
ค่ะ
มาร่วมรายการกับเราด้วย ตอนที่ได้มงกุฎนะคะ เวทีการประกวดนางงาม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าวันนี้มาอัปเดตกัน เรื่องราวแบบวิถีชีวิต เพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่เล็กซี่คุณผู้ชมฝนได้ติดตามโซเชียลเขาเป็น
ค่ะ
CEO ด้วยทำงานเพื่อสังคมคือเรียกได้ว่า activity เขาแน่นแต่ละวันจริงๆเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ ตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ผันตัวมาเป็น CEO ค่ะ บริษัทเกียงมิ้งเมดิซินจำกัดค่ะ
อ๋อเป็น CEO นะ
โอ้จากนางงาม
อ๋อ
ใช
จากสาวงามแล้วคุณยังขายไส้อั่วอยู่ไหมคะ
ค่่ะ
ขายอยู่ค่ะ
โอ้โห
นี่เขาเป็นสาวเหนือค่ะเจ้าเป็นสาวเหนือน้องฝนอยู่จังหวัดเชียงให
ใช่ใช่ อืม
<chuckles> เชียงใหม่
ม่เจ้า
อืม
เจ้า
ก็คือทำธุรกิจนะ
ค่ะ
ค่ะ
หลากหลายธุรกิจเลย
ใช่ค่ะ
นะคะนอกจากธุรกิจขายไส้อั่ว
อ่ะ
และทำธุรกิจอะไรอีกคะ
นอกจากไส้อั่วแล้วนะคะ น้ำฝนก็ยังมาผันตัวเป็น CEO นะคะ บริษัทเกียงมิ้งเมดิซินค่ะเป็น
อ่
ค่ะ
อาหารเสริมสมุนไพรไทยประยุกต์กับสมุนไพรจีนค่ะ
า โอ
โอ้นอก้จาก CEO แล้วเนี่ยคุณยังเป็นเจ้าของคลินิกด้วย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
คลินิกความงาม
โอ
คลินิ้กความงามค่ะ
โอ้
ค่ะ
<chuckles>
รวมไปถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ด้วยคุณก็
เยอะมาก
ใช่แล้วค่ะ
ทำ
อ๋อ
โอ้โหนี่ไงถึงบอกว่าเธอคนนี้คุณผู้ชมไม่หยุดเรื่องของการพัฒนาตัวเองเรื่องของการทำธุรกิจ
ค่ะ อ่า อืม
ทำมากี่ธุรกิจแล้วคะคุณน้ำฝน
ก็มาหลากหลายค่ะ ก็คือมาจบด้วยเรื่องของการดูแลสุขภาพค่ะ
ค่ะ
พี่เล็กซี่
อืม
ได้เคยได้ยินคำนี้ไหมคะผู้หญิงอย่าหยุดหวย
ค่ะ
เพราะความสวยต้องใช้เงิน
หา อย่าหยุดหวยคือ
ไม่ใช่แค่ผู้หญิงอย่าหยุดหวยนะผู้ชายก็อย่าหยุดหวยด้วย
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเมื่อเรารวยแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เราก็จะผันมาดูแลตัวเองค่ะ
อ่า
มาซื้ออาหารเสริมนะคะ คือเราต้องสวยจากภายในสู่
ค่ะ
อ๋อจริง
ภายนอก เพราะภายนอกเนี่ยค่ะ อย่างสุภาษิตไทยที่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
ไก่งามเพราะขนคนงามต้องศัลยกรรม
เออ เออ
ทุกอย่างต้องใช้เงิน
ไม่ใช่ว่างานพอแต่งแล้วนะ
สุภาษิตนี้ดี
หมด
อื เป็นสุภาษิตที่ทันสมัยมากเลยเอาจริงนะ
ค่ะ จริง
จริงค่ะ
เออชอบเขา <laughs> มีแบบว่า
จริง
มามีสโลแกนอะไรของเขานะก็จริงค่ะเห็นด้วยนะตอนนี้คือโอเคแหละเรามีเงินแล้วเรามาดูแลตัวเอง
ใช่ค่ะก็คือผู้หญิงอ่ะคือเติมแต่งได้ภายนอกถูกไหมคะแต่พอล้างเมคอัพมาหรือหน้าเราโทรมอะไรอย่างเงี้ยทำให้เหมือนแบบโอเคเรื่องของภายในของเราเนี่ยมันบ่งบอกออกจาก
อืม ค่ะ อืม
อืม
ภายนอกเพราะฉะนั้น
อ่
ค่ะ
เนี่ยถ้าเกิดผู้หญิงเราๆนะคะดูแลจากภายในจะทำให้ภายในสดชื่นแล้วก็ภายนอกก็ดูเปล่งปลั่ง
า อืม อืม อ่
อืม
นะคะก็คือทุกอย่างคือเกิดขึ้นมาจากการที่เราดูแลจากภายในโดยในเรื่องของด้านสุขภาพอาหารการกินค่ะ
า อืม
อืม
ค่ะเออ
เหมือนกับเวทีประกวดนางงามคุณผู้ชมเขาบอกว่า
เออ
สวยจากภายในสู่ภายนอก
อ่ะใช่ เออ
ใช่แล้ว
เหมือนกับการเฟ้นหาสาวงามต้องสวยจากภายในสวยจากจิตใจ
เออ
แต่ใครจะรู้บ้างบางคนเนี่ยเขาไม่ได้สวยแค่ภายในอย่างเดียวนะคุณผู้ชม
ยังไง
ตับม้ามไตเขาสวยก็มี
เออก็จริงนะ
บางคนสวยยันเงาก็มี
ค่ะ
อย่างนี้เลยถูกไหมคะคุณฝนขา
จริงค่ะจริงค่ะเรื่องเป็น
เออ
เออ
เรื่องจริงนะคะเพราะว่าปัจจุบันนี้ค่ะเรื่องของสารพิษเนาะ
อืม
รอบๆตัวเราเยอะมาก
โอ้
ค่ะ
นะคะอาหารการกินเราก็ไม่รู้ว่าเราไปเจอสารพิษปนเปื้อนอะไรหรือเปล่านะคะ
โห อ
อืม
อาหารเสริมปัจจุบันเราก็ไม่รู้ว่ามาจากไหนอะไรยังไงแต่ถ้าเกิดเรารู้เรื่องของสมุนไพรไทยเนาะ
ืม ค่ะ อืม
อืม
มันจะเป็นคุณสมบัติที่ทำให้เราทานไปแล้วเนี่ยค่ะทำให้เราเกิดผลมากนะคะดีกว่าที่เราเนี่ยไปรักษา
อืม ค่ะ
ค่ะ
เราควรที่จะทานเพื่อป้องกันก่อน
อ
อ๋อื ไม่งั้นเนี่ยก็จะไปแก้ปัญหาปลายเหตุ
ม
ใช
อ่าก็จริง
ไป่นอนโรงพยาบาลบ้างหรือไม่ก็
ไม่ทันละเออ
ไปแบบว่าให้คุณหมอวินิจฉัยว่าสรุปแล้วเนี่ย
อืม
เราเป็นโรคอะไรอันนี้ก็ค่อนข้าง่
ใช
ยากลำบากอย่างมากแต่ก็ต้องบอกว่าลุคของน้องฝนเนี่ยค่อนข้างคอนทราสต์กับคำว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สมุนไพรไทย
เอาก็จริงนะ
คือคุณดูเป็นคนสมัยใหม่อ่ะ
ค่ะ
เออ
คุณคือมาใส่ใจเรื่องสมุนไพรตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
อืม
เอางี้ค่ะเดี๋ยวฝนขอเกริ่นนำนะคะบริษัทที่น้ำฝนได้ทำอยู่นะแล้วน้ำฝนรู้จักกับสมุนไพรนี้ได้ยังไงนะคะก็
ค่ะ
ค่ะ
สืบเนื่องมาจากที่ตัวน้ำฝนนะคะก็รู้จักกับคุณหมอเกียงนะคะธนพลค่ะเตชะธนวณิชนะ
อื ม
อื
คะแล้ว
ค่ะ
ม
ก็ลูกชายเขาชื่อคุณหมอหมีสุภ
ค่ะ
อืม
ชัยนะคะก็รู้จักคุ้นเคยกันเป็นเวลาระยะเวลานานมากนะคะและทำให้ฝนน่ะได้ศึกษาเพราะฝนก็เวลาที่ฝนดูแลตัวเองเนี่ยฝนก็จะโทรปรึกษาคุณหมอนะ
ค่ะ
อ
อ
คะคุณหมอืเกียงก็
ม
า
คือท่านเป็น แพทย์ค่ะ
ค่ะ
ตามตำราแพทย์จีนนะคะ
โอ
อืม
โบราณนะคะท่าน้มาจากกวางเจานะคะท่านจะมีความรู้และมีชื่อเสียงทางด้านนี้มากนะคะพูดง่ายๆอ่ะคือรู้จักหมอแมะไหมคะ
ค่ะ อ้อ
อ่าหมอแม่
อาๆๆๆๆ
รู้จักเคย
ที่เขา จับชีพจรอย่างเงี้ยเหรอ
เอ
ใช่ใช่ค่ะจาก
คะ
อ
พี่จรเนี่ยค่ะเราก็จะรู้เรื่องภายในหมดเลยนะคะแต่
อ๋อ ค่ะ อืม
อืม
วิธีการรักษาค่ะคือคนปัจจุบันเนี่ยเข้าใจว่าการรักษาด้วยแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยนะคะ ก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดเรามาศึกษาทางนี้ดูจริงๆแล้วอะค่ะเราจะลงรู้ลึกภายในเลยค่ะคุณ
อืม อ
ค่ะ
หมอเขาก็จะจับในเรื่องของว่าโอเคตอนนี้
า
ไตเป็นยังไงมีปัญหา
อื ม
อืม
เรื่องอะไรตับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เราสามารถที่จะใช้ยาสมุนไพรเนี่ยในการรักษา
ค่ะ อ๋
อ๋อ
นะคะ ก็จะมีนะคะผลการรักษาที่คุณหมอเขามีอยู่นะคะก็คือคนไข้
อ อืม
อืม
ก็มีการตรวจวัดค่านะคะความดันหรือค่าเบาหวานค่าหัวใจอย่างเงี้ยค่ะก็คือดีขึ้น
อืม
อืม
อันนี้คือเราก็เป็นผลที่เราได้ศึกษามาจริงๆ
ค่ะ อ
อ๋
แล้วก็คุณหมอเขา
า
อ
รักษาได้จริงๆค่ะ
อืม
เออ
ไม่ว่ากันจะเป็นมะเร็งระยะเริ่มต้น
โอ
ค่ะ
นะคะเราก็สามารถใช้สมุนไพรได้เพราะเรารู้ว่าสมุนไพรทั้งไทยและจีนเนี่ยเป็นอายุวัฒนะ
้ ค่ะ อ
อื
จริงๆแล้ว
ื
ม
นะคะที่จริงแบบมีมาตั้งแต่โบราณโบราณเนาะ
ม
ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
พ่อแม่หรือแบบปู่ย่าตายายบรรพบุรุษเราเนี่ย
ค่ะ
สมัยก่อนนะเราก็ใช้สมุนไพรในการรักษาเนาะ
อื
อืม
ม
จริงๆแล้วต้องถามน้องฝนงี้
ค่ะ
เริ่มศึกษาแบบเป็นจริงเป็นจังเนี่ย
อืม
คุณเริ่มต้นศึกษามาตั้งแต่เมื่อไหร่
นานมากค่ะอย่างที่
อืม
ค่ะ
บอกนะเพราะว่าฝนรู้ว่าคุณค่าของสมุนไพรจีนน่ะก็ตั้งแต่เริ่มที่แบบเห็นผลชัดมากๆคือเริ่มโควิด
อ
อื
ถูกไหมคะ
ื
ม
ม
โควิดคือโควิดแพ้อะไรอะสมุนไพรไทย
อืมโควิด
ฟ้าทลายโจร
ฟ้าทะลายโจรที่เรามี
ใช
ฟ้าทลายโจรนี่
่
เออ
คือเลิศ
ซึ่งไม่มี ประเทศไหนที่มีเท่าประเทศไทย
ค่ะ
อ่
อ๋
ในโลกเรา
า
อ
เนี่ยก็คือเป็นแบบ เป็นราชาสมุนไพรอยู่แล้วนะคะก็คือทำให้เรามีจุดเด่นในเรื่องนี้และน้ำฝนคิดว่าในเรื่องยาสมุนไพรนอกจากการรักษาแล้วยังทำให้เหมือนมีการศาสตร์ชะลอวัยกัน
อืม ค่ะ
อ
เกิดขึ้นอย่างตัวน้ำฝนเองเนี่ยน้ำฝนจะดูแลรักษาสุขภาพอย่างที่เห็นนะคะแล้วก็ดูแลร่างกายความสวยงามทุกศาสตร์เอาว่า
ืม อืม
อืมโอ
ได้นะคะ
้
ใช่ก็เลยอยากจะมาศึกษาตัวนี้เพิ่มเติมอยากจะชูสมุนไพรไทยและก็
ค่ะ อืม
อืม
สมุนไพรจีนนะคะ
อืม
ให้เหมือนแบบเป็นที่รู้จักค่ะแล้วก็ตัวน้ำฝนเองใช้เองด้วย
ค่ะ อื
อ
นะคะ
ม
๋อนะคะ
ใช่ก็คือทานเอง
ใน ค่ะแปลว่าสมุนไพรนี่คือไม่ใช่แค่แบบว่าอะเมื่อสักครู่พูดถึงฟ้าทะลายโจรอาจจะไม่ได้มีแค่นี้
ใช่ค่ะ
มีหลายๆตัวเลยมีหลายๆแบบมีแบบไหนบ้างคะสมุนไพรมีชนิดไหนบ้าง
อย่างตัวที่น้ำฝนทานอยู่เป็นประจำนะคะก็คือเป็นพูเอราเรียโบโรตา
ค่ะ
อื
ค่ะ
อา
ใช่
ม
มันคืออะไรคะนี่
ค่ะ คือตัวเคยได้ยินไหมคะ
ชื่อยาวนิดหนึ่ง
ชื่อยา
<laughs>
<laughs>
ว
ชื่อยาวนิดหนึ่งก็ไม่ค่อยคุ้นเท่าไร
คือชื่อค่อนข้างยาวแต่ถ้า
ค่ะ
เวลาคนเขาเรียกกันเขาเรียกสั้นๆว่าอะไรคะ
เออ
พูเอราเรียโรเบต้าชื่อสั้นๆคือกราวเครือ
อืม อ๋
กราวเครือ
เคยได้ยินกันไหมคะ
อถ้ากล่าวเครือเนี่ยได้ยิน
เออใช่กราวเครือนี่เคยได้ยิน
อยู่ในผลิตภัณฑ์หลากหลายผลิตภัณฑ์เลยนะฮะเขาจะช่วยเรื่องอะไรบ้าง
อา
เอางี้เป็นแบบรักษาระดับฮอร์โมนของเพศหญิง
อ
อืม
นะคะ
า ค่ะ
อกฟูรูกระจิตริด
อ๋อ
อ้าวเคยได้ยินแต่อกฟูรูฟิตอันนี้เป็นอกฟูรูกระจิตริด
เออ
จิ๊กริดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็คือดูแลผู้หญิงโดยตรง
ค่ะ
ใช่เป็นฮอร์โมน
อ่ะ
อืม
ค่ะก็คือบำรุงมดลูกนะคะบำรุง
อ่าบำรุงบำรุง
อืม
เลือดค่ะ
อ่า
ค่ะ
บำรุงความดันอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งสมุนไพรเนี่ยแต่ละตัวจะให้คุณสมบัติแตกต่างกัน
อ่า
อื
อ๋อแล้วในส่วนของเรา
ม
ใช่
นอกจากนี้มีสมุนไพรชนิดไหนอีกไหมคะ
ก็จะมีนะคะก็คือต่อมาจากเรื่องของตัวน้ำฝนเนี่ยเอายกตัวอย่างตัวน้ำฝน
ค่ะ
ค่ะ
เองเนาะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
น้ำฝนอ่ะเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายนะคะพอออกกำลังกายเนี่ยก็คือรู้แล้วไขมันต้องออกจากตัวเรานะคะ
อ่า อ่า
อืม
ค่ะ
นั่นคือภายนอก
ค่ะ
อืม
แต่ พี่ฝนพี่เล็กซี่รู้ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
เราจะสามารถขับไขมันออกจากตับจากหัวใจของเราได้ยังไงอะจะออกกำลังกายหัวใจได้ไง
เออ นั่นน่ะดิ
ไม่เคยรู้เลยเอาจริงๆไม่เคยรู้เลยค่ะ
ปกติรู้แค่ออกกำลังกาย
ไม่เคยมีใครบอกค่ะว่าเอาไขมันออกจากส่วนอวัยวะต่างๆยังไงบ้าง
หรอ หัวใจ
เออ
ไม่รู้จริง
ออกจากหัวใจทำไงอกหักไงคะช้ำเลือดช้ำหนอง
มันก็ไม่ออกไงคะมันยังอยู่ในความทรงจำ
<laughs> เออ เออ
มันไม่ไป
อ่ะเอายังไงคะ
ทำยังไงก่อน
เออ
พอเรารู้ว่าเราสะสมเรื่องของไขมันใช่
ค่ะ
ค่ะ
ไหมคะในเรื่องของอาหารการกิน
อืม
เรากินนะคะอาหารทุกวันนี้แล้วก็ไม่พ้นของทอด
ใช
อืมของ
เนาะ
่
มัน
แล้วกับของน้ำฝนเองเนี่ยก็คือน้ำฝนเป็นสายปาร์ตี
มัน ค่ะ
อ่
้
อ๋
วัดก็
า
อ
เข้านั้นแล้วก็เช็ค
อ่
อ๋อ
อิน <laughs> สโลแกน
เออเออเออสายปาร์ตี้
า
อีกแล้วอีกแล้ว
สายปาร์ตี้
อ่
อ่
อ
า
า
ย่างนี้พูดง่ายๆไม่ใช่ว่าน้ำฝนแบบโอ้โหรักษาภาพโพสอะไรอย่างเงี้ยฝน
อืม
เป็นแบบไหน
อ่า
อืม
ก็บอกให้ตัวตนเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ
เราจอยจอยผู้หญิงจอยจอ
อืม
ใช
ย่ อ่ะ
ก็มีหลายคนมาถามน้ำฝนว่า
ค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะทำไมคือน้ำฝนแบบ สายปาร์ตี้อย่างเงี้ยแล้วไม่โทรมเราดูแลยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ค่ะ
อยากบอกเลยนะคะว่าสายปาร์ตี้สายดื่มนะคะก็คือ
ค่ะ
ผลของการดื่มนั่นทำให้เป็นเกิดโรคไขมันพอกตับ
อื
อืม
คือนั่นแหละคือตับแข็ง
ม อ๋อ
อ่าเป็นที่มา
ตับแข็งแล้วเวลาที่ตับแข็งแล้วเราจะทำยังไงให้ตับมันอ่อนโยนอ่ะ
ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
เราฝนก็เลย หาไปโทรไปถาม
ค่ะ
ซินแซก็คือหมอเกียงนะคะว่า
ค่ะ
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 หนูอยากจะ ดื่มอย่างเงี้ยเป็นนานๆนะ
เออ
<laughs> ไม่อยากตับแข็งนะอยาก
เออเออ
อืม
ตับอ่อนโยนอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ ค่ะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเวลาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กินเหล้าได้ทำให้ตับแข็งอะไร
ใช่ใช่
อืม
อย่างเงี้ย
ใช่
ใช่
ถ้ากินเหล้าก็คือทำให้แข็งแล้วตับ
ค่ะ
อ่าสิเอาสิงั้นเรากินน้อยๆ
นี่เขาเป็นผู้หญิง แบบว่ามุกเยอะ เออเขาเป็นผู้หญิงมุกเยอะ
เฟียด
เออแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยนะเรื่องของตับแข็งเนี่ยเราได้ยินมานานแล้ว
จริงๆนะ ค่ะ ใช
รวมไป่ถึงค่ะไขมันพอกตับต่างๆเนี่ยนะ
อืม
ใช่ค่ะ
มันก็จะมีปัญหาและส่งผลอยู่แล้วเรื่อง
อ่ะ
ใช่
ของตับมันมีการดูแลเหรอคะ
มีค่ะคืออย่างที่ฝนบอกค่ะฝนไม่อยากจะรักษาแต่ฝน
ค่ะ
อืม
อยากจะบำรุงเพื่อป้องกันค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็คือ เห็ดหลินจือ
อ่
ค่ะ
นะคะสรรพคุณของเขานะคะช่วยในการลดไขมันในตับ
า อืม
โดยเฉพาะเลยเมื่อเรา
อืม
อืม
ค่ะ
บำรุงไปนะคะเวลาที่เราดื่มเราไม่ต้องกังวลแต่เราก็รักษาสุขภาพเพื่อที่จะดื่มให้น้อยลงอะไรอย่างเงี้
อืม
อืม
ค่ะ
ยเพื่อที่จะบรรเทาอาการที่จะเกิดขึ้นนะคะเพราะว่า
อืม
โรคไขมันพอกตับเป็นโรคที่อันตราย
อ
อืม
นะคะสามารถแบบเป็นเชื้อมะเร็งได้นะคะถ้าตับแข็งไปแล้วก็
ืม อืม
อืม
ค่ะ
รักษายากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลือกที่จะบำรุงมากกว่า
อืม อ
แล้วน้ำฝนก็อยากืจะเป็น
อ๋อ
ม
ตัวแทนของผู้หญิงนะคะคนหนึ่งที่
ค่ะ
วัยนี้แล้วนะคะจะเข้าสู่วัยทอง
ค่ะ อา
อืม
แล้วก็เป็นสายดื่มสายปาร์ตี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
คะแต่อยากดูแลสุขภาพแล้วก็อยาก
อืม
อยู่กับคนที่เรารักไปนานๆนะคะน้ำ
อื
อืม
ฝนก็เลือกผลิตภัณฑ์นะคะในเครือของเกียงเม้งค่ะ
ม อื
ที่จะทำให้น้ำฝนเนี่ยมีสุขภาพที่ดีจากภายในสู่
ม เออ
อื
ภายนอกนะคะ
ม
ก็เป็นสมุนไพรอันนี้ก็ช่วยดูแลเนาะคือมันใกล้ตัวเรามากเลยอะมัน
ค่ะ
อืมใช่
คือ activity ประจำวันของเราที่แบบว่าเราได้สมุนไพรดีๆเป็นตัวช่วยก็ดีนอกจากนี้มีอะไรอีกไหมคะ
อืม
คุณฝนค่ะ
ค่ะแล้วตัวที่เด่นๆเลยนะคะ
อืม
เคยรู้จักมะระขี้นกไหมคะ
รู้
รสชาติเป็นยังไงคะ
อืมกินกับน้ำพริกอร่อยมากๆแต่ขมมากด้วยเช่นกัน
ขมปี ขม ขมมากขมมากค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆคุณผู้ชมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะเขาบอกว่ากินอะไรได้อย่างนั้น
อืม ค่ะ
มะระขี้นกคือกินแล้วก็อร่อยแล้วก็ขมแต่ว่าเขาบอกว่าขม
<laughs>
<laughs> กินไม่ได้เลย
คือยา
ใช
อะ
ขมคืออาหารที่บำรุง
่
ค่ะ
ร่างกายก็เลยกิน
แต่สรรพคุณดีมากนะ
อื ม
แล้วถามหน่อยค่ะว่าปกติชีวิตประจำวันเราอะเราสามารถทานได้ทุกวันไหมคะ
โอ้ ค่ะ ก็ไม
แล้วคนที่เขาทานผักยากๆ
่ อะ
ค่ะ
อย่างแบบวัยรุ่นสมัยเนี้ยไม่รู้จักแม้กระทั่งชื่อ
ค่ะ
อืม
ไม่รู้จักสรรพคุณ
อืม อา
แล้วไม่กินด้วยอะ
อืม
อืม
อย่างนี้แล้วจะทำยังไงอะคะ
ค่ะ
ก็คือน้องฝนจะบอกว่าการที่เราสกัดมาเป็นแคปซูลมาเป็น
ค่ะ
อืม
ผงแคปซูลทำให้ทานง่ายนะคะเราสามารถทานบำรุงได้ทุกวัน
อ๋อ
อืม
ค่ะ
นะคะเราหาของสมุนไพรอย่างเงี้ยยาก
อืม
อย่างถ้าฝนศึกษาจริงๆอ่ะผักขะแยงอ่ะรู้จักไหม
อ๋อ
อืมอารู้จักผักขะ
อุ้ยรู้จัก
ผัก
แยง
ด้วยเหรอ
ขะแยงเป็นผักท้องถิ่น
ผักขะแยงท้องถิ่น
ใช
ผักท้องถิ่น
บ้าน่ อีสานจะเรียกว่าผักกะแยงผักกะแยงผักกะแยง
อืม
นั่นแหละค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็อะไรนะ อะไรต่างๆคือแบบเป็นสมุนไพรที่เรียกยากที่เราไม่รู้จักแต่คือเราอาจจะ
อ้อ
ทานบ้างอะไรไม่ทานบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออใช่ ค่ะ
อันเนี้ยนะคือฝนน่ะสามารถที่จะบอกให้เลยว่าเวลาที่เราจะทานสมุนไพรแต่ละตัวเนี่ยเราต้องใช้ความสะดวกเนาะแล้วก็
อืม
อืม
ทานง่ายเพื่อที่จะบำรุงเข้าไปในร่างกายแต่ถ้าเกิดเรามา
ค่ะ
อืม
ต้มเองมาทำเองอะไรอย่าง
อืม
โอ้โฮไม่มีเวลาด้วย
เงี้ย ใช่ค่ะมันทำให้เรารู้สึกแบบยากต่อการกิน
อืม เอ
อ
ต่อการหา
ื
อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ
ม
ค่ะ
ฝนก็อยากจะแนะนำว่าเวลาที่เรามีสมุนไพรที่รักษา
ค่ะ
สามารถที่จะ ดูแลสมดุลในร่างกายนะคะแล้วก็ควรที่จะมาเริ่มต้นในการดูแลอะไรอย่างนี้
อืม โอ
อื
มากกว่าค่ะ
้
ม
นะคะจากเรื่องใกล้ตัวเลยแล้วต้องบอ
ค่ะ
ค่ะ
กว่าคือมีสมุนไพรนะคะหลายชนิด
อีก
อืม
มากๆโอ้นะคะ
มากมายค่ะ ในบริษัทนะคะ
อื ม
ถึงว่าสิทำไมสวยขึ้น
ใช่ไงดูแลตัวเองดี
ถึงว่าสิทำไมหุ่นดีขึ้น
เอาจริงถ้าไม่บอกว่าปาร์ตี้นี่ก็ดูไม่ออกจริงนะพี่คุณฝนคะต้อง
เอ อ
จริงเหรอ
บอกเลยใช่อ่ะก็ดีเลยนะคะนักดื่มสาว party girl party boy ทั้งหลายนะคะแล้วก็เอาไปดูแลสุขภาพกันจริงๆแล้วเนี่ยเราฝากคนที่แบบว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ได้อะไรอย่างงี้เนาะ
อืม ใช่
ใช่ค่ะผู้สูงอายุ
ก็ไป ลองดูกัน
และตอนนี้ถ้าหลายๆคน
ค่ะ
ค่ะ
บอกว่าโอ้โหอยากจะสวยเหมือนพี่ฝนอยากจะเก่งเหมือนพี่ฝนอย่างเงี้ย
เออ เออ
แล้วเขาจะอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมล่ะเกี่ยวกับ
ค่ะ
อ่ะ
สมุนไพรต้องทำยังไงบ้างคะ
ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะก็สามารถศึกษานะคะรายละเอียดข้างในบริษัทเกียงมิ้งนะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมข้อมูลของสมุนไพรนะ
อืม
อืม
คะ
ค่ะ
แล้วน้ำฝนจะเป็นคนตอบเองด้วย
โอ
นี่นะคะอ่ะสน้ใจสามารถสอบถามได้เลยนะคะอันนี้
อืม
อืม
ก็ต้องบอกว่าเป็นความรู้อีกหนึ่งอย่างที่เราแบบว่ามองไกลๆมันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากการดูแลสุขภาพแต่หลายคนบอกอุ้ยสมุนไพรหรอจะยังไงจะทานได้ไหมจะยังน่ากลัวไหมไม่เลยนะคะก็ติดต่อ่สอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะคุณฝนเขาบอกว่าเขาตอบเองเป็นผู้หญิง
ค่ะ อืม ค่ะ ใช อืม
ใช่ค่ะ
สวยเก่งครบงานแน่นมีคือแบบเวลาตัวเองเนี่ยแทบจะไม่มีเลยแต่ว่าก็ยังสวยเช้งขนาดนี้
อืม
นะคะมีเคล็ดลับอะไรอีกไหมคะมาฝากแบบว่าแฟนๆหน่อยบางคนแบบว่าติดตามอุ้ยนางงามคนนี้แบบว่าคุณฝนแบบเป็นแฟนคลับอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะก็อยากจะให้ทุกคนนะคะรักษาสุขภาพค่ะอย่าให้เกิดโรคหรือเกิดอะไรไปก่อนนะคะก่อน
อืม ค่ะ
อืม
อืม
วัยอันควรนะคะเราควรที่จะรักษาตัวเองให้ได้นานที่สุดนะคะแล้วก็
ค่ะ อืม
อย่างที่บอกค่ะความสวยต้องออกมาจากภายในสู่ภายนอกนะคะ
อ
อันนี้คือสิ่งสำคัญมากๆนะคุณผู้ชม
ืมใช่ใช่ ค่ะ
เคล็ดลับสาวงามเนี่ยเวลามานั่งอยู่ตรงนี้เราจะถามตลอด
เออ
คุณดื่มน้ำวันละกี่แก้วคะ
ดื่มมันละ หลายขวดดีกว่าไหมคะ
โอ้
อ๋อคือต้
<laughs> ก็เป็น
เป็นขวดเลย
องดื่มน้ำเยอะ
ลิตรใช่ค่ะดื่มเป็นลิตรๆเลยนะ
นะ
ค่ะ
คะเพราะน้ำก็เป็นยารักษาโรคเหมือนกัน
โอ้
โอ้ก็จริง
นะคะ
นอนวันละกี่ชั่วโมงคะ
อ่า
ต้องให้ถึง8 ค่ะ
อ่
อื
แต่ทุกวันนี้ก็
า
ม
อย่างที่บอกสายปาร์ตี้ก็นอนดึกเนาะเราก็
อ่า
ค่ะ
ต้องควรที่จะ ทำตัวเรานะคะให้
ค่ะ
มีสุขภาพที่ดี
อ่ะ
ทานอาหารที่ดีมี
อืม
เออ
อาหารเสริมที่ดีเช่นกันค่ะ
อ
ออกกำลังกายวันละกี่นาทีคะ
ื ม
คือต่ออาทิตย์ละกันค่ะ
ค่ะ
5วันต่ออาทิตย์ค่ะ
โว้
โอ้โห
5วันเลยนะ
ก็อย่างที่น้ำฝนเห็นเนาะคะก็คือ
5 วันต่ออาทิตย์
อืม
อาจจะใช้ เวลากับลูกด้วยอย่างเงี้ยช่วงนี้
ค่ะ
อ๋อ
ก็ไปเล่นกอล์ฟตีกอล์ฟอะไรอืย่างเงี้ยค่ะ
อ ม
เออดีดี
ก็ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยต้องดูแลสุขภาพนะ
ค่ะ ใช
นอกจากภายนอกแล้วภายในคือสิ่งที่สำคัญมากๆภายในเนี่ยคืออย่างหนึ่งคือหัวใจ
่ ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
คือฝนเป็นคนน้องฝนเป็นคนที่แบบจิตใจเย็น
เออ
คือคุณเข้าวัดปฏิบัติธรรมด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ
ก็อย่างที่บอกนะคะว่าจิตใจเราต้องสงบนะคะ
ค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็น้ำฝนก็จะใช้ตัวน้ำฝนเองเนี่ยเป็นสะพานบุญ
ค่ะ
อืม
ประชาสัมพันธ์เรื่องบุญต่างๆค่ะมีงานบุญที่ไหนมีน้ำฝนที่นั่นค่ะ
ค่ะ โอ้โฮนะ
อืม นี่ไงถึงต้องบอกว่า
ครบเลยอะ
ทุกอย่างต้องครบ
ค่ะ
ดื่มน้ำวันละหลายๆลิตรนะ
ค่ะ
เออหลายๆลิตร
แล้วก็ออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอ
ค่ะ ค่ะ
และอีกหนึ่งสิ่งคือดูแลหัวใจตัวเองทำให้หัวใจตัวเองเนี่ยผ่องแผ้วแล้วก็มีความสุขอยู่ตลอดเวลาอันนี้คือสิ่งที่สำคัญและหลังจากนั้นค่ะก็เผื่อแผ่และส่งต่อถึงคนอื่นเหมือนกับน้องน้ำฝนในวันนี้นะคะ
อืม อืม ค่ะ อื
ค่ะ
ม
น้องฝนคุณผู้ชมหลายๆคนตอนนี้กำลังท้อแท้หมดหวังแล้วรู้สึกสิ้นหวังอยากให้กำลังใจกับคุณผู้ชมยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ก็อย่างที่บอกนะคะเวลาที่มีปัญหา
อืม
ทุกอย่างนะคะมีทางออกนะคะขอให้เราเนี่ยตั้งสติไว้ให้มั่นนะคะถ้าเราไม่รู้นะคะเรา
อืม
ค่ะ
ก็สามารถที่จะสงบสตินะคะเข้าวัดนะคะแล้วก็ทำบุญตรงนั้นน่ะช่วยได้นะคะ
อืม อืม
แล้วทำให้เหมือนแบบชีวิตเราอะดีขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ
อย่างที่บอกอะค่ะก็คือว่าเวลาที่จิตใจเราสงบแล้วค่ะทุกๆอย่างมันก็จะเริ่มดีขึ้น
อืม
ชีวิตเราดีขึ้นนะคะแต่ถ้าเกิดเราไม่มีสติค่ะทุกอย่างก็จบ
อืม ค่ะ นี่
อ่า
จริงนะอันนี้ก็เป็นแง่คิดนะคะให้กำลังใจด้วยนะคะจากคุณฝนด้วยทีนี้แฟนๆอยากติดตามผลงานนะคะสามารถติดตามผ่านช่องทางไหนบ้างคะ
ค่ะตอนนี้ก็มีช่อง YouTube นะคะนางฟ้าพาไปค่ะ
อื
อื
ก็จะ
ม
ม
เป็นพาไปมูพาไปทำบุญพาไปเที่ยวนะคะแล้วก็เดี๋ยวล่าสุดก็จะมีการ
ค่ะ
challenge เกี่ยวกับ งานบุญ
อ
โอ้
challenge นะคะ
ืม
งานบุญ
challenge
เออ
สามารถ challenge ได้ด้วย
ได้โปรดติดตามค่ะในช่องนางฟ้าพาไปใน
ยังไงอะคะ เออ
YouTube นะคะแล้วก็
ค่ะ
อ๋อ
Facebook ค่ะก็คือนางงามสายบุญค่ะ
เอ
อ๋อ
น้ำฝนนางงามสายบุญ
อ อื
นางงามสายบุญอยู่ใน YouTube นะคุณผู้ชมใน
ม ค่ะ
Facebook
ในเฟซบุ๊ก
ค่ะ
รวมไปถึง YouTube เนี่ยนางฟ้าพาไป
เออ
ส่วนจะพาไปไหนเนี่ยก็ไป
ค่ะ
ค่ะ
ดูใน section ของเขาว่าเขามีพาไปหลายแบบ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
พาไปมู
อืม อา
พาไปไหว้
ไปไหว
ใช
นะฮะพา
้
่
ไปกิน
อา
ค่ะ
พาไปเที่ยว
พาไปเที่ยวได้
ใช่แล้ว
คุณพาไปเยอะมากเลยเนาะ
ไปไหนก็ได้แล้วแต่ใจฝนอย่างนี้เลย
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ใช่
<laughs> เออนะเขามีกิจกรรมเยอะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นต้องติดตามทุกๆช่องทางทุกแพลตฟอร์มนะคะวันนี้เราก็ได้มานั่งพูดคุยเจาะลึกกันเลยนะคะการดูแลตัวเองนะคะกับคุณน้ำฝนนั่นเองวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับรายการของเราค่ะ
เออ กราบ
ค่
ขอบคุณค่
ขอบพระคุณค่
ะขอบคุณค่ะ
ะ
ะ